ถ้าท่านไม่เชื่อเรื่องโรคกรรมโรคเวร ให้สไลด์ผ่านไปเลย แต่ถ้าท่านเชื่อ ลองมาฟังเรื่องนี้ดู มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมาแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับกลับมาอีกครั้งในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับนะคนดังกับโรคในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของคุณวินัยไกรบุตรจริงๆเคสของคุณวินัยเนี่ยหมอเคยทำเรื่องของคนดังกับโรคไปแล้วว่าต้นปีแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเรื่องของ การบอกอดีตชาติ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าความเป็นมาเป็นไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก็คือว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วนะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยหมอทำคลิป เรื่องว่าถ้ามีคนในอดีตชาติเนี่ยมาขออโหสิกรรมกับตัวคุณเนี่ย จะทำอย่างไร และหมอก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวหมอเนี่ยในคลิปนั้นนะครับต่อมาคาดว่าทีมงานของคุณหนุ่มคงกระพันเนี่ย ท่านมาเห็น ท่านก็เลยมาสัมภาษณ์หมอที่คลินิกแล้วก็เล่าเรื่องราวเลย เขาเรียกเรื่องลึกลับทางการแพทย์ไปจนถึงโรคเวรโรคกรรม จน part สุดท้ายเนี่ยเรื่องระลึกชาติกับโรคเวรโรคกรรมเนี่ย ตอนนั้นก็คือพอเราพูดเกี่ยวกับโรคเวรโรคกรรมขึ้นมาเนี่ย คุณหนุ่มคงกระพันก็พูดว่าเออ โรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยมันเหมือนเพื่อนผมเลยนะวินัยไกรบุตรคุณหมอว่า เคสของคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยถือว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือเปล่า หมอก็บอกว่าเออใช่ <laughs> ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องของการระลึกชาติด้วยใช่ไหมหมอก็พูดเกี่ยวว่าเออ คนที่เขาได้นิมิตมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้นิมิตมาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็คืออาจารย์ไพศาลแสงชัยนั่นแหละนะท่านอยู่ลำพูนแต่ในคลิปเนี่ยจะเล่าว่าในคลิปที่หมอเล่านะจะเล่าว่าเป็นลำปาง เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าหลายท่านเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็จะต้องเข้าใจก่อนว่าตอนแรกที่หมอพูดเกี่ยวกับเนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยหมอเปลี่ยนตัวละครและบุคคลหมดเพราะว่ามันส่งผลกระทบ ส่งผลกระทบยังไงก็คือตอนนี้อาจารย์ไพศาล คิวแน่นท่านท่านพูดจนป่วยอ่ะวันหนึ่งคนไปหาตั้งห้าสิบคนอ่ะเยอะมากท่านพูดจนป่วยจนสุดท้ายท่านก็ล่าสุดก็คือว่าท่านจะขอให้นิมิตเนี่ยประมาณสักสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันที่เหลือท่านจะขอพักผ่อนบ้างเพราะท่านก็อายุเยอะแล้วนะเดี๋ยวสุขภาพท่านจะไม่ดีนะครับ คุณวินัยไกรบุตรได้ คำทำนายว่าอย่างไรหรือได้นิมิตมาว่าไงนิมิตพิศวงนะเขาบอกว่าอันที่หนึ่งก็คือว่า ในชาติชาติหนึ่งหมอจะไม่พูดคำว่าชาติที่แล้วนะ ใช่เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาหลายภพหลายชาตินะถ้าท่านเชื่อนะ ในชาติชาติหนึ่งคุณวินัยเนี่ย เกิดมาเนี่ยเป็นแขกแขกเชื้อสายปากี และทำงานรับใช้ พระเจ้าเอกทัตพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของอยุธยา นะ อันที่สองก็คือ คุณวินัยเนี่ย ตอนที่ได้รับอำนาจเนี่ยก็มีอำนาจในการที่ให้คุณให้โทษและปรากฏว่าไปลงโทษคนทำโทษบริวารจับขังในที่มืดจำกัดการถ่ายหนักถ่ายเบาไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน เลยทำให้คุณวินัยเนี่ยป่วยเป็นโรคดังกล่าว ซึ่งตรงนี้หลายท่านก็สงสัยนะบอกเอ้ย มันใช่แค่นั้นจริงเหรออันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบเอ้ยอะไรอย่างนี้นะคือต้องบอกว่า หลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะมันโรคอื่นหรือเปล่าหรือทำอย่างอื่นหรือเปล่าเพราะแม้แต่ ภรรยาของคุณวินัยที่ไปฟังนิมิตก็ยังบอกเอ๊ะ แค่นี้เองเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยเพราะโรคที่คุณวินัยเป็นค่อนข้างที่จะหนักมันไม่เป็นสัดส่วนกันเพราะว่าหลายท่านคงเคยได้ยินใช่ไหม action เท่ากับ reaction ถ้าท่านทำกรรมอะไรหนักๆเข้าไปเนี่ยท่านก็ต้องได้รับผลกรรมหนักๆเท่ากัน นะ ก่อนอื่นเลยก็คือ หลังจากที่อาจารย์ไพศาลท่านไปบอกว่าคุณวินัยเนี่ย เป็นแขกที่รับราชการในสมัยพระเจ้าเอกทัตหมอก็ไป search ดู <laughs> ในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าในหนังสือศิลปะวัฒนธรรมฉบับ พฤษภาคมปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยได้เล่าถึง แขกคนหนึ่งที่ชื่อว่านายหมุดนะรับราชโองการเนี่ยไปเก็บส่วยภาษีอากรเนี่ยที่หัวเมืองตะวันออกกับเจ้าพระยาจันทบุรี โดยไปรับเงินเนี่ยประมาณ สามพัน ชั่งระหว่างที่รับเงินเนี่ยปรากฏได้ข่าวว่าอยุธยาโดนตีแตกแล้ว ท่านก็รวบรวมเงินส่วยเนี่ยที่ได้สามร้อยชั่งเนี่ยไปเข้ากับพญาตาก และเอาเป็นทุนรอนให้พญาตากเนี่ยในการกอบกู้ชาติ ซึ่งในหมุดเนี่ยเป็นแขกมุสลิมนิกายซุนีนะพื้นเดิมเนี่ยมาจากเปอร์เซียเคยตั้งรกรากจากประเทศที่ประเทศอินโดนีเซียและอพยพมาที่สงขลาจากนั้นเนี่ยในสมัยพระนารายณ์สมัยพระนารายณ์ก็สมัยบุพเพสันนิวาสใช่ไหม พระนารายณ์ให้พญา รามเดโชเนี่ยไปตีหัวเมืองสงขลาและกวาดต้อนผู้คนมาที่อยุธยา มีที่มาที่ไปนะ อ่ะฟังต่อไป คราวนี้เรารู้แล้วว่า เออในหมุดเนี่ย อาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ ไม่รู้แต่รู้แค่ว่ามีแขก เชื้อสายเปอร์เซีย ทำงานรับราชการในสมัยพระเจ้าเอกทัตจริงๆมาดูโรคที่คุณวินัยป่วย โรคที่คุณวินัยป่วยเนี่ยชื่อเต็มๆชื่อว่า บัลบัสเพมปิกอยบัลบัสเพมปิกอยเนี่ยเป็นโรคตุ่มน้ำพุพอง ที่ผิวหนังสาเหตุเนี่ยมันเกิดจาก ผิวหนังเนี่ยมันมีการแยกตัวออกจากกัน ให้เข้าใจง่ายๆคือผิวหนังของคนเราเนี่ยตามความเข้าใจของคนทั่วไปก็คือมีผิวหนังแท้ ที่เป็นผิวสีน้ำตาลเนี่ยนะ กับผิวหนังกำพร้าที่เป็นผิวหนังสีขาวนะ ระหว่างผิวหนังแท้กับผิวหนังกำพร้าเนี่ยจริงๆมันมีตัวยึด อยู่ให้ยึดติดต่อกัน แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวยึดเนี่ย ในส่วนที่ยึดพื้นที่ผิว basement membrane ให้ผิวหนังแท้กับผิวหนังกำพร้าเนี่ย ติดต่อกันนั้นน่ะมันถูก ภูมิคุ้มกันในร่างกายไปทำลาย ทำให้ตัวยึดเนี่ยมันแยกสลักออกจากกันกลายเป็นลักษณะของตุ่มน้ำอันนี้ท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมว่าอยู่ดีๆภูมิคุ้มกันของเราทำไมมันถึงได้ไปเจาะจงทำลายตรงตัวยึดผิวหนังตรงนั้น บางคนเป็นบางคนไม่เป็นนะ และคนที่เป็นเนี่ยเป็นน้อยมากเพราะว่า โรคของคุณวินัยเนี่ยเขาพบหนึ่งในสี่แสนต่อคน พบน้อยนะ และความรุนแรงของโรคแตกต่างกันไป ความรุนแรงแตกต่างนะบางคนรักษาแล้วโรคไม่กลับมาเป็นอีกบางคนรักษาเป็นเป็นหายหายแบบคุณวินัย ตรงนี้ไม่สามารถอธิบายได้ ยากจะอธิบายนะยากจะอธิบาย อ่ะตอบ คราวนี้มาพูดถึงว่าเอ๊ะ เมื่อกี้นี้หมอพูดเรื่อง action เท่ากับ reaction คุณทำกรรมอะไรไว้ นะคุณจะต้อง ได้รับผลกระทำนั้น เซอร์ไอแซคนิวตันก็พูดแบบนั้น To every action there is always opposite and equal reaction action เท่ากับ reaction ใช่ไหมอ่ะ ตุ่มน้ำหรือ bulbous pemphigoid ที่คุณวินัยเป็นเนี่ยมันคล้ายกับโรคทางด้านศัลยกรรมโรคมัน เห็นไหมโรคนี้คือโรคอะไรเออโรคนี้คือโรคอะไรที่เหนือศีรษะหมอ คือโรคของคนที่โดนน้ำร้อนลวก น้ำร้อนลวกนะหรือไฟไหม้ ดังนั้นเนี่ยในส่วนตัวนะใช้คำว่าในส่วนตัวเนี่ย เคยดูแลเคสคนไข้ที่โดนน้ำร้อนลวกหรือไฟไหม้หลายเคส มักจะมีคำถามหมอทำแผลคนไข้แล้วคนไข้แบบบางทีโดน ไฟไหม้ทั้งตัวเวลาทำแผลก็ร้องโอดโอย ตอนเราทำแผลเนี่ยเราก็สงสารนะบอกได้เลยว่าสงสารคนไข้มากบางทียังแบบขอโทษคนไข้เลยว่า ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เจ็บแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องทำ หมอพูดกับคนไข้อย่างนี้เลย แล้วเวลาเราทำแผลไปเนี่ยเรามักจะชวนคนไข้คุยบอกว่าถามจริงๆเถอะเคยเอาสัตว์หรืออะไรเนี่ยไปเผาหรืออะไรบ้างไหม มักจะพบคำตอบเลยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมี อันนี้ก็สืบเนื่องนะจะเล่าให้ฟังก็คือกฎแห่งกรรมถูกไฟคลอกเพราะนก เรื่องราวมีอยู่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาไปเที่ยวในป่านะ เห็น เอ่อเขาเรียกว่าเห็นรังนกก็ไปจุดไฟเผาไล่แม่นกไปปรากฏว่าลูกนกเนี่ยถูกไฟคลอกตาย แล้วก็เขาเอานกเนี่ยมาเผากินต่อ แม่นกน่ะบินวนเวียนตะโกนร้องเสียงดังพวกเขาก็ไม่สนใจ เวลาผ่านไปจนเขาโตขึ้นแล้วปรากฏว่าวันนั้นนั่งเล่นเกมอยู่นั่งเล่นคอมหิว ไปทำมาม่ากิน ปรากฏว่า ตั้งน้ำร้อนไว้เพลินตัวเองเล่นเกมจนเพลินปรากฏว่าไฟไหม้ ตอนที่ไฟไหม้ท่วมบ้านเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขามีความนึกถึงเลยนะว่านึกถึงนกที่เขาเอาไฟเนี่ยไปเผาคอกรังนก แล้วตัวเองแต่ตัวเองไม่ตายนะโดนไฟคลอกเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครึ่งตัวนะเยอะมากตอนทำแผลนี่ทุกข์ทรมานมากเลย เพราะนั้นอย่างที่บอกว่า action ย่อมเท่ากับ reaction เสมอนะ ดังนั้นอย่างที่บอกว่าเราทำสิ่งใดไว้เราย่อมได้รับผลการกระทำนั้นซึ่งจะติดตามเราไปทุกคนทุกแห่งทุกภพทุกชาติตราบใดที่เรายังอยู่ในวัฏฏะ ดังนั้นในเคสของ คุณวินัยนะ ในความเห็นส่วนตัวนะในความเห็นส่วนตัวแบบ เอ๊ะมีหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะอาจจะเป็นตอนต่อสู้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ได้ทำน้ำมันร้อนๆหรือต้มน้ำร้อนๆแล้วลาดลงมาเผา กองทัพหรือศัตรูหรือเปล่า ทำให้มีการพุพองเนี่ยของทางร่างกาย อันนี้คิดเองนะแต่อาจจะเป็นคนละเรื่องกับที่อาจารย์ไพศาลท่านพูดนะ อ่ะ อันนี้ไปอ่านมาเขาบอกว่ากรรมอะไรทำให้เกิดเป็นอะไรหลายท่านอยากรู้อันนี้เราหาในอินเทอร์เน็ตนะก็บอกว่าทำไมชาตินี้ถึงได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าในอดีตชาติเคยยุยงคนอื่นไม่ให้เชื่อกฎแห่งกรรมนะ สองทำไมชาตินี้ถึงกลายเป็นหญิงวิกลจริตเดินแก้ผ้าอยู่ตามท้องถนน เขาบอกว่าชาติก่อนเป็นผู้แนะนำส่งเสริมให้มีการค้าประเวณีนะ สามชาตินี้ทำไมมือมีมีนิ้วเท้าหงิกงอเฉเกน่าเกลียดเพราะว่าชาติก่อนเคยทำร้ายทำลายของสงฆ์เช่นเตะบาตรพระ สี่ชาตินี้ทำไมกลายเป็นคนขี้หลงขี้ลืมตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวเพราะว่าชาติก่อนชอบดื่มสุรา เมายาอยู่เป็นนิจ ห้านะ ทำไมชาตินี้ถึงได้มีกลิ่นกายหอมเพราะว่าทำบุญสรงน้ำพระสงฆ์และพระพุทธรูปด้วยน้ำหอมน้ำอบอ่า ห้าหกทำไมชาตินี้ถึงมีใบหน้าขาวผ่องเป็นยองใหญ่ เพราะว่าชาติก่อนเคยกวาดลานวัด อันนี้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดวัดนะ จริงๆมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะ อันนี้เดี๋ยวไม่บอกชื่อนะ ทำกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ไป ล้างวัดนะทำความสะอาดวัด กลุ่มนี้เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ซึ่งหมอมองว่าเป็นเรื่องดีนะ ทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยท่านจะได้มีเวลาปฏิบัติธรรม พวกเราฆราวาสเนี่ยไปกวาดไปทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นเรื่องเหตุผลทำกรรมดีได้ดีทำกรรมชั่วได้ชั่วนะ อ่ะกลับมาเรื่องวิทยาศาสตร์ โรคนี้สามารถรักษาหายได้โดยการกินยาสเตียรอยด์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมียาแบบ เป็นยาฉีดออกฤทธิ์โดยตรงต่อภูมิต้านทานที่ทำงานผิดปกติ สามารถคุมโรคได้ดีกว่า โดยปกติโรคนี้มักจะเป็นเป็นหายหายสองปีสามปีก็หายแล้วกลับมาเป็นใหม่ อันนี้ทางวิทยาศาสตร์นะ คุณ วินัยเนี่ยน่าจะเป็นโรคนี้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว ซึ่งแกค่อนข้างคนทนทุกข์ทรมานมากๆนะครับเออสุดท้าย ถ้าสมมุติว่านะใครได้มีรายชื่อนะ อีกสามรายชื่อที่เหลือหลายท่านคงฟังแล้วเราบอกมีเจ็ดรายชื่อ เอ่อสี่รายชื่อเป็นพระใช่ไหมสามรายชื่อเนี่ยมรณภาพไปแล้วมีพระอีกหนึ่งรายเนี่ยที่ คุณวินัยเนี่ยจะต้องไปกราบและที่เหลือเนี่ยเป็นฆราวาสอีกสาม ถ้าสมมุติว่า ใครได้มีโอกาสเนาะคุณวินัยเนี่ยไปขอเขาเรียกอโหสิกรรมก็ให้อโหสิกรรมเขาเถอะนะ คิดง่ายๆแบบที่หมอคิดก็คือ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะไปส่งผลอะไรกับเขาจะดีขึ้นหรือแย่ลง แต่เราคิดว่า ถ้าเขาทำแล้วเขาสบายใจก็คือถ้าคนไข้มาทำแล้วสบายใจก็ปล่อยเขาทำไปเถอะ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ